สวัสดีครับชาวชิบาเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ <laughs> โอ้ยเสียงผมฝืนมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็หายแล้วนะฮะแต่ว่าลองโควิดมันแบบ จริงจังมากเลยผมไอไม่หยุดเลยฮะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนถึงอาทิตย์นี้ผมก็ยังไออยู่นะอ่ะวันนี้เป็นช่วงอะไรจะมาจะไปประจำวันที่สิบสาม สิบสามแล้วครึ่งเดือนละ <coughs> โอ้ยแย่ นี่ผมตั้งใจจะ cast เกมอื่นนะซึ่งก็คือ Little Noah นะแต่ว่าผมไอซะจนแบบว่า พูดไม่ออกอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ว่าจะจะอัพหน่อยอ่าอัพแบบไม่ค่อยพูดได้ไหมจะมีคนปกติก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วไม่พูดยิ่งไม่มีคนดูเข้าไปใหญ่ <laughs> อ่ะมาดูกันว่ามีอะไรมาบ้างนะ อ่ะโอเคนี่ อ่ะการตามคาดนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีหลัง <coughs> อืมอืมอ่านี่ Beginner Guide Update อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรนะสำหรับคนมาเล่นใหม่นะโอเค Guild Battle Supremacy อืม ไหนมันเป็นยังไง สองร้อยยี่สิบคอร์สเลส โอเค อ่ะ ทีมคอร์สน้อยนะครับ อ่ากันกันเคอร์เรตกันใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็สำหรับอ่าทีมธาตุน้ำแข็งมีไอมิไซนะครับก็ตัวที่ได้ก็จะมีแบเลตใช่ไหมแล้วก็มีใครอีก โรซ่าปะเออ หมดยัง ทำไมถึงเป็นงี้อ่ะเออ แบเลต โรซ่า ซาเลียมั้ง เออ ซาเลียมี skill ที่เป็น missile อยู่มั้งใช่ป่ะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอ้ยจะแย่เหมือนเดิมเลยอืม ที่เหลือไม่มีอะไรนะครับโอเค story มาต่อนะครับ chapter แปด scene สองนะโอเค ได้เพชรนะครับแล้วก็เปลี่ยนอันนี้ด้วย อ่ะอันถัดไป Guild Raid โอเค Trial Reckoning จบอาทิตย์นี้นะครับใครยังฟาร์มไม่ครบก็ฟาร์มนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันง่ายนะเพราะว่าแบบ เอ่อถ้าใครเล่นมานานแล้วผมว่ามีตัวโบนัสหมดเลยแล้วก็ตัวบอสก็ง่ายมากๆเลยนะครับในความคิดผมนะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดู Guild Raid กันละกัน ว่าจะเป็นยังไงอ่าก็เหมือนเดิมแหละมั้ง ไม่มีอะไรนะ ก็อย่าลืมตีกันนะครับ อันถัดไป อุ้ย อย่า crash บ่อย มัน crash บ่อยขึ้นนะ น็อกเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นไรเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผม pause แป๊บนึง อ่ะ ไหนไหน มาดูการ์ดกันต่อ โอ้ย อย่าค้างบ่อย อย่าแคสบ่อย ช่วงนี้ crash จริง มันให้ผมไปพักไอมาแป๊บนึง ผมแอบปิดไมค์ไปไอมาเมื่อกี้ <laughs> นะ อ่ะ สิบสอง ล้านดาวน์โหลดต่อนะครับ part สอง ก็ ก็คือแจกการ์ด อันนี้การนี้เป็นการธาตุลมที่ดีนะครับ ถึงแม้จะไม่มีตัวซาลารีเองจริงก็ควรจะมี เพราะว่า อ่า คือเป็นการ์ดบวกอาจินะ อ่า เนี่ย บวกอาจิ up แล้วก็มี Area Attack Rate ด้วย Critical Evade Up ด้วย อ่า อันเนี้ยคือมันใช้ได้กับทุกทีมอ่ะ เออ คือโอเค อะไรเนี่ย กิลกาเมส วิสเปอร์ ได้ Max เอช พี เหรอ อืม แล้วก็มีอันเนี้ย เห็นไหม อันนี้ตัวซาดาริเอง เพราะต่อให้ไม่ ไม่ได้ใช้กับซาดาริเนี่ย ได้อะไรเนี่ย ดูดิ นี่ Spirit Piercing Up Area Attack Rate Up เนี่ย มันใช้กระทั่งลมเวทตัวอื่นได้ไง มันโอเคมากๆเลยนะ คืออาจิอัพด้วย อันนี้ อันนี้ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวผมจะกดนะครับ ใบนี้นะ ถือว่าดีอยู่ อืม ประมาณนี้ เพราะมัน เพราะว่าหลายๆอย่างรวมๆกันมันดีหมดเลย เป็น เป็นการ์ด sup ที่ดีนะ ไม่ต้องเอาใช้เป็น main ก็ได้ เอาเป็น เป็นใบรองอะที่ดีเลย เออ ไปใส่เป็นรองให้ลิตเติ้ลลีล่าก็ได้ หรือไปใส่รองให้ อ่า มัวก็ได้ มัวตุดจีนเงี้ยก็ได้ ถ้าใครมีนะ เออ เพราะว่ามันเป็นการ์ด Spirit Piercing Up แล้วก็มี Area Attack Rate ด้วย เออ ตั้งสองเนี่ยอันเนี่ย เออ ก็ดีอยู่อะ ผมว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อืม ไหนมีอย่างอื่นอีกไหม มี challenge นะครับ อ่า คีโทนจะได้ Character Quest สอง เห็นมีคนบอกว่าคีโตนี่เก่งขึ้นมากเลยนะ อ๋อ มีมอนด้วยนะครับ สองตัวนะ ก็อย่าลืมนะครับ อ่า ลิตเติ้ลเลีย อันนี้พวกนี้ตัว ตัวพวก เอ็ม อาร์ เอส อาร์ นะ แต่มีมอนกับคีโทนนะครับ ก็จะเก่งขึ้น อันนี้ต้องอย่าลืมไปเล่นเลย <coughs> อืม ใครล่ะ วาดิม อ๋อ วาดิม เอส อาร์ นะครับ ได้ อี เอ็กซ์ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ก็เอาละอะไรจะมานะ มาดูอะไรจะไปกันบ้าง อืม สภาพ <laughs> ช่วงนี้แบบว่า อาจจะไม่ค่อยน่าฟังหน่อย เพราะไอไม่หยุดไม่หย่อนเลย มีอันนี้นะครับ อย่าลืมไปเล่นนะครับ สามคนนะ ทดลองสู้ดูนะ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องเนาะ แล้วก็อันนี้ยังมีอยู่ ไทออเรคคอนิ่งนะ จะจบพรุ่งนี้นะครับ ฟาร์มให้ครบๆ อันนี้ก็อีกหนึ่งวันกัน อืม ไหนดูม็อกช็อปสิ เออ ผมถามหน่อยดิ ผมถามจริงเลย ผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเล่นด้วยแต่ผมป่วยด้วยอะไรด้วย ไออันเนี้ย มันได้แต้มจากไหนเหรอ เออ เอาแต้มเนี้ยมาจากไหนเหรอ <laughs> ผมอยากรู้ คือผมพยายามไปหาวิธีเอาแต้มนี้มานะ แต่ผมก็ไม่ค่อยว่างดูเท่าไหร่ เออ มาตอบผมหน่อยดิ ว่าตรงเนี้ยได้มาจากไหน <laughs> ประมาณนั้นครับ <laughs> ผมอยากรู้จริง คือผมยังไม่ได้ทำบวกหกสักอันเลยตอนนี้ผมสารภาพ เพราะว่าผมไม่รู้หาแต้มนี้จากไหน <laughs> ประมาณนั้นครับ ช่วยบอกผมหน่อย อ่า อันนี้ แลกก่อน นี่ไม่รู้จะแลกใคร แลกนี้ละกัน อืม ประมาณนี้ครับ อันนี้ล่ะ ซาลิ แลกเลย นั่นแหละครับ อ่ะ ไปดูกาชากันบ้าง <coughs> น่ามีจั่วฟรีจั่วเลย อืม การ์ดนี่ผมคงทำนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ปล่อยข้ามตัวเก็บการ์ดไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าการ์ดนี่ บทจะได้ใช้ก็ได้ใช้จริงๆขึ้นมา เอา เอา อ่า เพลงนี้ก็ได้ สคริปต์เลยแล้วกันนะ น่าจะไม่ได้อะไร นะฮะ อ๋อ มือเรียนรู้ก็ตัวนี้ไง น้องเนี่ย อ่ะ อันถัดไปก็ นั่นแหละครับ อันนี้ไปกดนะ มีใครพลาดไปกดบ้างไหม ไอ้ ไอ้อันเนี้ย อันนี้มีตัวสี่ใบ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ไหม ถ้าได้จะทำนะ เอ๊ะ <laughs> ผมไม่เคยได้ตัวที่ตรงตู้จากตรงนี้เลยอะ คือผม ผมได้ เอส เอส อาร์ อยู่นะ เออ หลายรอบเลย แต่ว่าไม่เคยได้ตัวตรงตู้เลย เออ ไม่เคยได้ตัวตรงตู้สักทีแบบจริงๆจังๆเลย ผม <coughs> ผมก็เลยเสียใจว่า เอ๊ะ ทำไมผมถึงไม่ได้สักที ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้มีตัวสิบใบก็กดสักหน่อย นั่นแหละครับ ถ้ามีการันตี สองพัน เพชรก็จะดีมาก แต่ผมว่าไม่น่าจะมีนะ สองพัน เพชรสำหรับการ์ดธาตุธรรมดานะครับ ส่วนใหญ่ สองพัน เพชรจะอยู่ในการ์ด co-event นะครับ กับตัวพวกตัวพิเศษ การ์ดตัว limited อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเหมือนรู้ว่า limited แล้วก็ตัวแล้วก็เลยแบบไม่ปล่อยให้แบบให้การ์ดมันหายากอีกอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นฮะ อ่า โอเค อ่า แต่วันพุธนี้มันเป็นวันหยุดยาวนะ ก็ใครไปเที่ยวก็ระวังตัวด้วย แล้วก็โควิดก็กลับมาระบาดอีกแล้ว เชื่อผมเหอะว่าอย่าเป็นเลย เป็นแล้วแบบอนาถอะ คือผมเองเนี่ยแบบไม่ไหวเลยอะ คือ คือตอนเป็นไม่เท่าไหร่ แต่เป็นแล้วไอเนี่ย ลองโควิดนี่ยาวเลย เสียงเปลี่ยนเลยเห็นปะ จนตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันพุธอาจจะอยู่อีกบ้านนึง อาจก็น่าจะได้อัดคลิปให้นะครับ ตอนอัปเดต แต่ว่าช่วงนี้ผมก็คงจะหายหายไปหน่อย เพราะว่า เออ ช่องไม่ค่อยมีอะไรอัพมากขึ้น เพราะว่าแบบมัน มันพูดเยอะไม่ค่อยไหวอ่ะ เออ ยิ่งพูดยิ่งไออะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือพูดได้ยาวโดยไม่ไอแล้วนะ <laughs> ประเด็นคือคนฟังจะรำคาญเนี่ยว่าแบบจะตายอยู่แล้วยังจะพูดอยู่ <laughs> <laughs> ไม่หายสักทีเรื่องไอ เออ เจ็บปวดมากเลย เขาบอกว่าจะไอไปอีกเป็นเดือนเลยมั้ง เพื่อนผมที่เป็นก่อนหน้าผมอะ เออ แบบเป็นก่อนหน้าผมประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็ยังไออยู่เลยนะ วันก่อนเล่นไอ้ First Soldier ด้วยกัน เขาก็ยังไอกับผมอยู่เลย เออ แบบพูดไปไอไปอยู่เลย ก็นั่นแหละฮะ ถ้าใครเป็นก็ขอให้หายไวๆนะ โชคดี ไม่เป็นลองโควิดนานแบบผม ส่วนถ้าใครยังไม่เคยเป็นก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วกัน สำหรับ อ่า หยุดยาวก็ระวังตัวเองดีนะครับ ล้างมือให้สะอาด อย่าเอามือป้ายปากป้ายตา <laughs> ประมาณนั้นนะ เป็นห่วง ด้วยความปรารถนาดีจากคนเคยเป็น <laughs> ลำบากจะวัดเลย สู้ๆครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันวัน วันนี้แหละมั้ง จะแอบอัพ Little Noah อยู่ กำลังสนุกเลย เพิ่งซื้อมาเล่นวันสองวันก่อนนี่แหละ เออ นะ เปลี่ยนเกม ลองอัพเกมอื่นบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าไอมากก็อย่ารำคาญแล้วกัน <laughs> โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ